ชิ้นนี้ โอ้โห อร่อยเหลือเกิน เดี๋ยวจะไม่ได้แดก ได้ยังอ่ะ
อัดอยู่อ่ะ
เฮ้ย การบอกเลยว่า
อัดอยู่
ใช่ผม
ไม่เห็นไม่เห็นลงมาข้างล่าง
สะกิดสะกิดตบไหล่ตบแขนหน่อย
สะกิดอ่ะ
เออตบ
เช็ดเหงื่อให้
เออ
เฮ้ย มึงเช็ดเหงื่อเร็ว ผมผมร่วงลงมานะผมร่วง
เอาเอามือข้างถือกระดาษอะโอบไปโอบไปโอบเออ
เออโอบ
ดีมากเออไม่เป็นไรนะเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนกูรักมึงว่ะ
เออ
เออ
ไม่เป็นไรนะเพื่อนเสร็จแล้วก็ซบไปซบไปซบที่แขนเออ
ตลกอ่ะ
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเฮ้ยจริงๆเมื่อกี้เกือบได้แล้วเว้ย
เร็ว
แกจะได้ไม่ต้องทำนาน
ซบ นี่อยู่ในกล้องไม่เป็นไรเออ อยู่ในกล้องไม่เป็นไร
พระเจ้าลงมาช่วยสิ
ไม่เอาไม่ไปหามันแล้วเราจะกลับเราจะกลับ
เรือไม่ได้แล่นเพราะเอ็มเว้ยแต่พระเจ้าสั่ง
ตรงนู้น
มันหมุนยังไงวะ
มานี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
คนบอกนี่กูจะเหวกกระตุ้นกูบาราชา อย่าดีดน้ำใส่หน้าบาราชินีได้ไหมรถหัวรถหัว
มาดูปัดทางเองไอ้มึงมึงมึงอย่างนี้ออกดิมึงเอาไม้นี่ทิ่มดิไอ้เหี้ย
ขอบคุณนะคะ
แล้วกูอ่ะแย่กว่าตัวจริง
สวยกว่าตัวจริงมึง
จริงเหรอ
ในในนี้สวยกว่า
จัดมาเยอะๆเลยเล่นมาเยอะๆเลยไปอ่ะ
พี่ลองหันหน้าเอ็มมาดูหน่อย
มาเร็ว
โอ้โหหล่อ
ลองหมดอ่ะ เย่ดูดีเดี๋ยวนะ
ไม่มีขอดกีตาร์
โยลองเข้าดิตัวจะหล่อขึ้น
เสื้อใส่แล้วขาดไม่รู้
ผิดด้าน
แรงๆถึงจะวิ่ง เออ
ขยายได้ไหม
แรงๆไปไปเรื่อย
เจนเจนเมคก่อนเจนเร็ว เออหมุนสวยมาก เอาซึ้งๆหน่อยฉากซึ้งๆพายเข้ามาเลยพายเข้ามาเลย
ๆเอาพายเข้าแรง
มันหมุนแล้ว
เอ็มเอ็มเอ็มหมุน
โอ้ย
โชคดีลูกโชคดี
มืดจังเลยวะ
เฮ้ยมึนนะ
เจนแอปหน่อยนางเอกเร็ว เออ
เปลี่ยนเปลี่ยนความรู้สึกไวมาก
เป็นความรู้สึกก่อนเร็ว
เปลี่ยนความรู้สึกไวมาก
เอาอ่อนไหวแล้วแบบเอ้ยหล่อจังเลยเอ็มพายเรือให้
นี่นี่หวั่นไหวแล้ว
อ่อนไหวแล้ว
แล้ว
ความรู้สึกหวั่นไหวแล้วไม่มั่นคง
เออสวยสวย
Action
นี่ปลาหมึก
ร้อนไหมจ๊ะ
ร้อนพัดหน่อยพัดหน่อย
เฮ้ยทางนี้กุ้งเยอะแยะเลยว่ะ แกชอบกินกุ้งปะ
ชอบสิใครจะไม่ชอบกุ้งแกชอบปะ
รีบอะร้อน